สวัสดีครับอ่า ใน อี พี นี้ผมก็จะมานะครับ แนะนำนะครับวิธีการใส่เส้นขอบหน้ากระดาษใน Word 2007 นะครับ ก็มีวิธีการง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ ให้เรามาที่เค้าโครงหน้ากระดาษนะครับ เค้าโครงหน้ากระดาษนะ แล้วก็มาเลือกที่เส้นขอบของหน้ากระดาษนะครับ นี่เส้นขอบของหน้ากระดาษ ถ้าได้มาแล้วนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกการตั้งนะครับ ว่าจะตั้งแบบไหน ผมตั้งเป็นกล่องนะ เป็นกล่องนะครับ ก็เส้นขอบหน้ากระดาษก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกแบบไหน ในที่นี้ผมเลือกแบบนี้แล้วกัน อ่า เส้นขอบแบบนี้ อ่า ถ้าได้เส้นขอบมาแล้ว เขาก็จะมีแสดงตัวอย่างให้เราดูว่าเส้นออกมาจะเป็นแบบนี้นะ ก็ถ้าเราต้องการจะปรับสีนะครับ ก็เลือกสีได้เลยตามใจชอบของเรา เราชอบแบบไหนก็เลือกเลย ทีนี้ผมเอาสีนี้แล้วกันนะ อ่า แล้วลองมาเทสดู เป็นไง อ่า เห็นปะ ก็จะได้เส้นขอบหน้ากระดาษออกมาแล้ว นะครับ อ่า ต่อมานะครับ อ่า จะเป็นงานศิลป์ก็มีให้เราเลือกนะครับ ก็เลือกได้นะ งานศิลป์ก็จะเป็น รูปดาวก็ได้นะครับเอาลอง อ่า เห็นปะ ก็ขึ้นมาให้เรา อันนี้ก็เป็นขนาดครับ ให้เราปรับได้ใหญ่กว้างนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน โอเคนะ ก็กำลังดีเลยครับ ก็นี่ครับ นี่ก็คือการใส่เส้นขอบหน้ากระดาษนะครับ แบบง่ายๆเลยครับ ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำรายงานหรือทำอะไรเกี่ยวกับ Word ได้นะครับ ก็ขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ